ใครที่วางแผนจะซื้อ iPhone ในปีนี้นะครับ แล้วก็กะใช้ยาวๆนะฮะ เลยปี สองพันยี่สิบห้า ไปอีกจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยนะครับ เดี๋ยววันเนี้ยผมมาเล่าให้ฟังนะครับว่าคุณเนี่ยเหมาะกับ iPhone รุ่นไหน ไล่ไปตั้งแต่ iPhone 13 จนถึง iPhone 17 Pro Max เลย นับเฉพาะรุ่นที่มีขายมือหนึ่งนะครับผมใช้เหตุผลในการซื้อนะครับผม อันนี้เป็นการตัดสินใจด้วยเหตุผล ถ้าเกิดใครที่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ กดซื้อเลยครับ ไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้เหตุผลไปดูกันต่อครับ มาแนะนำกันเลยครับ รุ่นแรกนะฮะ iPhone 13 ครับผม iPhone ในงบประมาณประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยนะครับ ที่คุณจะได้ experience แบบที่ Apple Design มาให้คุณใช้ใน iPhone แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับ มีอะไรดีบ้างที่ผมชอบที่ผมอวยมานักมาหนาเนี่ยนะฮะ ที่เป็นตัวบั๊กของ Apple เนี่ยนะครับ กับ iPhone 13 เนี่ยหนึ่งเลยแบตเตอรี่อึดครับ แบตเตอรี่มันอึดดี มันใช้แบบจนถึงค่ำอะไรอย่างเงี้ยได้สบายๆนะครับเนี่ย ตอนเนี้ยผมใช้มาเนี่ย แบต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจนถึงเนี่ยจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับผม กล้องกล้อง skin tone ดี skin tone สวย ตรงเนี้ยคือไว้ใจได้เลยนะครับ ชิป ห้าจี ก็เริ่มเสถียรแล้ว และที่สำคัญก็คือได้รับการอัปเดต iOS ยี่สิบหก สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผม ผมให้ประมาณสัก สาม ปี อ่า ใช้ได้ลื่นๆประมาณ สาม ปีเลย อาจจะมีข้อสังเกตเล็กน้อยก็คือหน้าตาครับ หน้าตามันดูเก่าแล้วนะครับผม ใครหยิบขึ้นมาใช้เนี่ยรู้เลยว่าแบบว่า เอ้ยอันนี้ iPhone รุ่นเก่าอะไรเงี้ย มันอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์สักนิดนึง อีกอย่างหนึ่งก็คือยังเป็นสาย Lightning อยู่นะครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่สะดวก หรือโดนเพื่อนบูลลี่ได้เวลาไปยืมสายชาร์จเพื่อนอะไรเงี้ย ก็แบบอาจจะบอกว่า เอ้ย สายชาร์จ iPhone เราเป็น Type C แล้วอะอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ติดเรื่องเหล่านี้นะฮะ อยากแค่ได้ใช้ iPhone คุณภาพดีๆ สักเครื่องหนึ่งในงบประมาณที่มันจำกัดเนี่ยนะครับผม iPhone 13 แนะนำฮะ ต่อมาครับคือ iPhone 14 ครับ เป็น iPhone ที่ผมอยากจะให้มองข้ามไปได้เลยครับผม มันมีการอัปเกรดที่ไม่ได้เยอะมากนัก ถ้านับจาก iPhone 13 แล้วเราต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ สองพัน บาท อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้ major ขนาดนั้นนะในการที่จะจ่าย สองพัน บาทนะครับ ได้อะไรอัปเกรดขึ้นมาบ้าง มีการขยายเซ็นเซอร์กล้องให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง มีการใส่ auto focus ให้ในกล้องหน้า มี Crash Detection ที่คงไม่มีใครอยากใช้ มี Action Mode ให้นะครับ ที่คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีชิปเซ็ต เอ สิบห้า ตัวเดียวกันกับใน iPhone 13 ที่อัปเกรด Core จี พี ยู ขึ้นมา หนึ่ง Core นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการเล่นเกมขนาดนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นมองข้ามไปได้ ไปซื้อ iPhone 13 ก็พอ หรือข้ามไปรุ่นต่อไปก็ได้ครับ iPhone 15 ครับผม iPhone 15 รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อมากในงบประมาณ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่น เศษๆโดยประมาณแล้วแต่โค้ดแล้วแต่ร้านนะฮะซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็น iPhone ที่คุณจะได้อะไรใหม่ๆ เป็น iPhone ที่เหมือนข้ามมาใน generation ที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันและได้อะไรบ้าง กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล อ่า จะไม่ใช่ สิบสอง ล้านพิกเซลแล้ว จะอัปเกรดเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซล จะได้เซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เวลาถ่ายเนี่ยก็จะได้สีสันคุณภาพที่สมจริงสวยงามมากขึ้น นะฮะ มี Depth of Field มีหน้าชัดหลังเบลอที่เป็นธรรมชาติขึ้นตรงเนี้ยก็ผมชอบเลยนะฮะ กับ skin tone ของ iPhone 15 ได้ Dynamic Island แล้วนะครับ ใครที่อยากจะได้หน้าตาเวลาหยิบขึ้นมาใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่านะครับ หยิบขึ้นมาแบบ เอ้ย iPhone 15 ก็เป็นมือถือหน้าตาใหม่นี่ได้ Dynamic Island อะไรเงี้ย เอ้ย แนะนำ และอย่างสุดท้ายที่หลายๆคนให้ความสำคัญในการเปลี่ยนมาใช้ iPhone 15 ก็คือเป็นรุ่นแรกที่ได้ใช้ ยู เอส บี ซี ต่อให้คนค่อนขอดว่ามันเป็นแค่ ยู เอส บี ซี สอง speed แค่ สี่ร้อยแปดสิบ เมก แต่ผมว่ามันก็มีประโยชน์พอสมควรเลย คุณสามารถ backup ข้อมูลใส่ เอส เอส ดี ได้นะครับ ใส่ external hard disk ได้ คุณสามารถที่จะใช้สายชาร์จร่วมกับหลายๆ อุปกรณ์ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดคุณมี iPad รุ่นใหม่ๆที่เป็น Type C แล้ว มี MacBook อยู่แล้วก็ชาร์จด้วยกันได้ หรือว่าคุณอาจจะใช้สายชาร์จจาก Android เครื่องเก่าคุณมาชาร์จก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับผม ฉะนั้น iPhone 15 ผมค่อนข้างแนะนำครับ ข้อสังเกตมีไหมผมมองว่าสำหรับผมเนี่ย iPhone 15 เนี่ย ผมติดตรงเรื่องของหน้าตามัน หน้าตามันใกล้เคียงกับ iPhone 13 สิบสี่ สักนิดหนึ่งนะครับ พอสมควรเลยแหละ จะเปลี่ยนแค่ฝาหลังจากฝาหลังเงาเป็นฝาหลังด้านนะครับ แต่ว่าการเรียงกล้องตำแหน่งกล้องเนี่ยยังค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวของผมนะ ต่อมาก็คือ iPhone 16 ครับผม iPhone 16 เนี่ย เป็นรุ่นที่มันไม่ใช่มือถือที่ไม่ดีนะครับ มันเป็นมือถือที่ดีมากๆ และผมก็ต้องขอโทษ ผู้ชมตรงนี้ไว้เลยที่ผมเคยอวยนักอวยหนากับ iPhone 16 นะฮะ แล้วก็บอกว่าซื้อ iPhone 16 ก็พอ ไม่ต้องซื้อ สิบเจ็ด ก็ได้ แต่พอ iPhone 17 ออกมาปั๊บ โอ้โห พี่อุดช่องโหว่หมดเลยนะครับผมทำให้ iPhone 16 เนี่ยดูแย่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ทั้งที่มันเป็นมือถือที่ดีมากๆเครื่องหนึ่ง หลักๆเลยคือมันได้หน้าตาใหม่นะครับ มี Action Button มี Camera Control นะฮะ ได้กล้องที่ค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียว ชัดมากๆ ได้การปรับแต่งสีที่ใช้งานได้จริง ใช้งานได้ง่ายนะครับ ใครที่เล็งๆไว้นะครับ ในปีนี้ผมรู้สึกว่าข้ามไปดีกว่า เพราะอะไร เพราะ iPhone 17 ครับ iPhone 17 หลังจากที่เปิดตัวมาแล้วเนี่ย พี่เล่นหักหลังคนที่ซื้อ iPhone 16 นะครับ แล้วก็อุดช่องโหว่รุ่นเดิมไปสักเกลี้ยงเลยนะฮะ อย่างแรกกล้องเนี่ยนะครับผมไปถอดเอากล้อง Ultra Wide ของ iPhone 16 Pro มาใส่นะครับใน iPhone 17 จะเป็นกล้อง Ultra Wide สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะฮะ กล้องหน้ามีการปรับให้เป็น สิบแปด ล้านพิกเซลแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส เซ็นเซอร์สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมทำให้เราสามารถที่จะถ่ายแนวตั้งแนวนอนโดยที่เราไม่ต้องเอียงมือถือ แค่ถือท่าเดิมก็ถ่ายแนวนอนได้ และกล้องหน้าก็ยังรองรับ Center Stage ด้วย ซึ่งตรงนี้ผมประทับใจมาก เพราะว่าผมเป็นคนที่ติดใช้ Center Stage จากใน iPad ถ้าเกิดมันมาอยู่ใน iPhone ก็น่าจะดี ซึ่งแน่นอนผมน่าจะซื้อมาใช้นะฮะ และอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวเนี้ยคือแบบคนเลิกด่าเลิกค่อนขอด Apple เลยก็คือหน้าจอ ProMotion หกจุดสาม นิ้วที่ถอดมาจาก iPhone 16 Pro มาใส่ใน iPhone 17 เลยนะครับผมคือพี่ปิดจุดบอดหมดเลยนะครับ ฉะนั้น iPhone 17 แนะนำมากนะฮะ ลืมบอกไป iPhone 16 เนี่ย สองหมื่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะราคาปัจจุบันซึ่งผมว่าอีกประมาณเดือน สอง เดือนน่าอยู่แถวประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับแต่ iPhone 17 จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอาจจะถูกแพงกว่านี้แล้วแต่ร้านนะฮะซึ่งผมมองว่าราคามันดิฟกันไม่เยอะนะครับถ้าเกิดคุณมีงบพอได้ซื้อ iPhone 16 ก็อาจจะกัดฟันเก็บตังค์เพิ่มอีกนิดนึงแล้วมา iPhone 17 เนี่ยก็จะได้อะไรที่มันครบถ้วนกว่าและผมขอย้ำอีกทีว่า iPhone 16 ไม่ได้แย่แค่ iPhone 17 ปิดช่องโหว่ของ iPhone 16 หมดแล้วนะครับและรุ่นต่อมาครับคือ iPhone Air อันนี้คนแบบว่าว้าวตื่นตาตื่นใจมากเพราะมันคือ form factor ใหม่มันคือรุ่นใหม่แบบรุ่นแรกเลยของ iPhone นะครับผมบางที่สุดเท่าที่ iPhone เคยทำมาเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการดูเท่ดูล้ำดูทันสมัยนำสมัยจัดได้ครับ iPhone Air บางเฉียบครับ บางแล้วยังไงต่ออันนี้คือคำถามในใจผมมากว่ามันบางแล้วไงต่อนะครับผมก็เลยกดสั่งไปแล้วครับ iPhone Air ฮะเดี๋ยวจะมารีวิวมาเล่นให้ดูกันนะครับว่ามันบางแล้วไงต่อเพราะว่า มันถูกตัดอะไรหลายๆอย่างที่เป็นของสำคัญใน iPhone ออกไปเยอะพอสมควรกล้องเหลือกล้องเดี่ยวกล้องหลักตัวเดียว สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับตัวชิปเซ็ตเนี่ยนะครับเป็น เอ สิบเก้า Pro ก็จริงแต่ว่าเหมือนจะถูกตัดคอ จี พี ยู ไปอันหนึ่งอาจจะเป็นการควบคุมความร้อนแล้วก็การทำงานของแบตเตอรี่ และแบตเตอรี่แน่นอนครับเล็กลงนะครับเล็กกว่า iPhone 17 อีกและที่ผมมองว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ Apple ตัดออกก็คือเรื่องของลำโพงหรือลำโพงเดี่ยวนะครับผมเพราะว่าเขาต้องการเอาพื้นที่ด้านล่างทั้งหมดของเครื่องเนี่ยใส่แบตเตอรี่ให้เต็มแต่ผมยังไม่อยากตัดสินตอนนี้ว่ามันดีหรือไม่ดีเพราะว่ายังไม่เคยมีใครได้ใช้งานมันจริงๆเลยฉะนั้นผมจะไม่ตัดสินนะครับรอให้ผมได้เครื่องมาลองเล่นก่อนเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับและรุ่นสุดท้ายที่จะมาพูดถึงกันครับก็คือ iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max นะครับรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงมากครับคนที่เหมาะนะครับคนที่เหมาะสำหรับซื้อสองรุ่นเนี่ยก็คือคนที่ใช้อารมณ์ในการซื้อนะฮะไม่ได้ใช้เหตุผลในการซื้อเลยนะครับจะมีการอัปเกรดทุกอย่างเป็นแบบ Pro Level Pro Grade นะฮะกล้องสามตัวเลนส์ Telephoto สี่สิบแปด ล้านพิกเซลชิปเซ็ต เอ สิบเก้า Pro และที่สำคัญมีสีส้มน่ารักนะฮะก็แล้วแต่เลยนะครับถ้าอยากได้ก็ซื้อเลยคนที่ใช้อารมณ์ซื้อนะครับเขาซื้อเลยไม่งั้น iPhone 17 Pro Max สีส้มความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกถึงไม่เป็นรุ่นแรกหรอกครับที่ขายหมดนะฮะฉะนั้นรุ่นเนี้ยถ้าอยากซื้อซื้อเลยทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นรุ่นที่ใช้อารมณ์ซื้อเพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้เหตุผลในการซื้ออะฉันอยากซื้อรุ่นเนี้ยเอาไปแบบว่าถ่ายงานแบบ professional นะฮะซื้อความจุสูงด้วยซื้อ ห้าหนึ่งสอง กิกจะได้ถ่ายแบบ Apple Pro Log ได้ Apple Pro RAW ได้อะไรเงี้ยราคาขนาดนั้นน่ะซื้อกล้องดีกว่าไหมซื้อกล้องเนี่ยกล้องเนี่ยผมซื้อ Canon เนี่ยเนี่ย ซื้อกล้องดีกว่านะครับผมยิ่งถ้าเกิดไปซื้อสองเทราไบต์อู้คุณไปซื้อรุ่นธรรมดาแล้วก็เอาไปซื้อพวกกล้อง full frame อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะได้อะไรที่มัน ดีกว่าเยอะเลยนะ แล้วตากล้องที่เขาจะถ่ายในเลเวลแบบที่ Apple บอกว่าแบบรองรับไฟล์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขามีกล้องครับเขามีกล้อง แล้วเขาก็ไม่หยิบ iPhone ไปถ่ายด้วยนะครับ บางทีมันไม่ถนัด มันมีข้อจำกัดในการถ่ายทำอยู่พอสมควร เลนส์ก็เปลี่ยนไม่ได้นะฮะ อาจจะเปลี่ยนเลนส์แค่ในนั้น ซึ่งมันก็จะเป็นการแบบ crop sensor นู่นนี่นั่นอีกอะไรเงี้ย ก็แบบเป็นข้อจำกัดมากมายก่ายกอง ฉะนั้น คนที่จะใช้กล้องขนาดนั้นจริงๆอ่ะเขาซื้อกล้องครับ เขาไม่ซื้อ iPhone สำหรับคนอื่นนะครับที่มีความเห็นต่างกันยังไงนะครับ เคยใช้รุ่นไหนชอบรุ่นไหน ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้อย่างสุภาพชนนะครับ ฝากกันไว้ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง POLYPIG Review กันด้วยฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ